สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาต่อกันเลยนะฮะกับเกม Coffin of Andy and Leyley นั่นเองนะครับผมใน part ที่อ่า part ที่สี่นะครับ ก็โปรเจกต์นี้เรียกว่าหายไปค่อนข้างนานเลยนะฮะแต่มาเรามาต่อกันนะครับผม ก็ part ที่แล้วคือเราหนีออกมาจากในส่วนของศูนย์กักกันเนาะแล้วก็ตอนนี้มาใช้ชีวิตเป็นวันนะครับ แล้วก็ไอตัวน้องเราเนี่ยลืมลืมปืนมานะครับ กลายเป็นว่าก็ต้องกลับไปเอาเนาะโอเคงั้นเรากลับไปเอาปืนก่อนนะฮะ โอเค น่าจะห้องข้างบนนี้ใช่ไหม อ่า ใช่จริงด้วยครับ อ้าว แล้วแอนดิวไปนั่งทำไมตรงนั้นไวจังวะ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวเพิ่งมากวนฉันตอนนี้สิ ฉันกำลังดูข่าวอยู่น่ะ นี่จะหา จะหาข่าวเกี่ยวกับพวกเราเหรอ มันไม่มีหรอกนะ นี่นายเช็คมากี่ครั้งแล้วเนี่ยฮะ เฮ้ย อ่า ช่างมันเถอะนะแล้วนี่เธอหาปืนเจอหรือยัง ก็คือแบบเช็คข่าวอะไรนะครับ เผื่อว่า จะมีข่าวเกี่ยวกับพวกเราอย่างเงี้ยต้องระวังตัวไว้ก่อน เพราะว่าเพิ่งหนีออกมาครับ อ๋อแล้วก็เก็บของให้เรียบร้อยด้วยนะ เดี๋ยวเราต้องออกจากที่นี่วันพรุ่งนี้ โอเคครับ เก็บของไอ้พวกนี้เหรอ อันนี้เป็นหนังสือนะครับเอ้ยไม่ใช่หนังสือเป็นกระดาษนะครับ <laughs> เป็นกระดาษที่แล้วก็มีคำเขียนอะไรไว้ไม่ด้วยเอ้ยเขียนอะไรไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นอะไรที่เสียเงินโดยเปล่าประโยชน์ชัดๆอ่ะอ้าว เมื่อกี้ผมทำอะไรไปวะ อ๋อ อ๋อ เก็บของครับ เก็บของ โอเค โอเค แอนดิว อ๋อ นี่เป็นไออ่า หนังสือพิมพ์นะครับ หนังสือพิมพ์ที่แอนดิวเก็บมาก็ปล่อยไว้ ไอที่นอนนี้ไม่ต้องเก็บใช่ไหม อ่าอันนี้ก็ให้แอนดิวจัดการนะครับ โอเค อันนี้อะไรเอ่ย ตู้เสื้อผ้าที่ว่างเปล่านะครับ เว้นแต่ว่า อ่า ได้ปืนมาแล้วครับผม โอเค เอาล่ะ เราเก็บปืนแล้วใช่ไหมเหลือแค่เก็บของ อันนี้เป็นประกาศอะไรไม่รู้นะฮะ อ่ะ เก็บให้หมดอะ โอเค ฉันคิดว่าฉันควรจะ ฉันควรจะเอาโยนไอ้พวกเนี้ยเอาไปในเครื่องซักผ้านะ ตอนนี้ฉัน อ่า ยังทำมันได้อยู่ก็คือให้ทำความสะอาดนั่นแหละนะฮะ เอ้ย ออกไปนะ อ้าว เฮ้ย อะไรของนายเนี่ย ไปไกลๆสิ เออ ก็ได้ก็ได้ <laughs> เราไปยืนขวางนะครับ อ๋อ แสดงว่าไอ้หนังสือพิมพ์ตรงนี้ไม่ต้องเก็บเนาะ โอเค งั้นเราก็ อ่า นี่นี่นี่ โอเคครับ เครื่องซักผ้า เราต้องซักไปพวกนี้นะครับ ผ้าที่เราเก็บมาตะกี้ แล้วเราต้องทำอะไรต่ออะ เราเก็บของมาแล้วเนี่ย ออกมาได้ไหม ไม่ใช่ ตอนนี้เหรอ งั้นคุยกับแอนดิวครับ เอาละ ตอนนี้ทุกอย่างเสร็จหมดแล้ว อืม ขอบใจนะ นี่รู้อะไรไหม ฉันเนี่ย เป็นคนที่ดีมากเลยใช่ไหมล่ะ นายนี่ช่างโชคดีจริงๆนะที่มีฉันอยู่น่ะ อืม ใช่ใช่ใช่ <laughs> ตอบแบบ อ่าเลี่ยงๆไงไม่รู้ฮะ นี่นะ ฉันทั้งทำอาหาร ฉันทั้งทำความสะอาดห้อง แล้วก็ฉันก็ เอ่อ อะไรอะ face on the eye อะไรสักอย่างครับ อยู่ในสายตา อันนี้ไม่มั่นใจนะครับคำนี้ ว้าว แล้วก็ในขณะเดียวกันนะ นายกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย ดูทีวีแทบทั้งวันเลยนะเนี่ยอ่าฮะ เอ้ย ออกไปนะ อืม ปิด ปิดเหรอ ปิดทีวีเลยเหรอ อ้าว ไม่ดูข่าวต่อแล้วเหรอ แอนดี้ มาอีกแล้วเว้ย ชื่อนี้อีกแล้ว โอ้โห รังสีอำมหิตมาเลยครับ จุดๆๆเลยทีเดียว อ้าฮ่าฮ่ายังจะหัวเราะอีก เฮ้ย ให้ตายสิ โอ้ นั่นนายกำลังจะทำอะไรน่ะแอนดี้ จะบีบคอฉันอีกแล้วเหรอ ใช่ไหมใช่ไหม แล้วเธออยากให้ฉันทำหรือไงฮะ โอ้ ไม่เอาน่า ไม่เอาน่า ฉันแค่ล้อเล่นเอง ทุกอย่างมันเป็นแค่ มันเป็นแค่มุกตลกเองนะ ฉันแค่หยอกเล่นเอง หยอกเล่นได้แบบ <laughs> หยอกเล่นได้แบบนี้มากเลยฮะ ฉันคิดว่าพวกเราสบายดีนะ <laughs> คิดว่าสบายดี แต่กูว่าไม่ว่ะเพื่อน <laughs> เอ่อ แอชลีย์บอกว่านะครับ นี่ เอ่อ พวกเราเป็นอย่างนั้นแหละ อ่า มันก็เป็นแค่ชื่อเล่นไม่ใช่เหรอ จะไปเอาอะไรมากล่ะ ก็นั่นไง ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ฉันถามเธอไงเล่า แล้วมัน มันก็เป็นแค่ อ่า สัญลักษณ์บ้าๆเท่านั้นเอง จะไปสนใจอะไรวะ นี่ ก็หมายถึงตัวนายไง แล้วก็ความโรแมนติกของนาย เอ่อ ยัดมันเข้าไปในตัวนายซิ อ่า ยัดไปในตัว <laughs> ยัดเข้าไปในตัว อะไรของมันวะเนี่ย เฮ้ย ฉันไม่รู้อะไรทั้งนั้นแหละ ฟังนะ ฉันน่ะ เอ่อ ฉันน่ะทำดีกับนายมากเลยนะ ฉันก็ดี เอ้ย ฉันน่ะทำดีกับนายมากเลย แล้วฉัน เอ่อ อะไรวะเนี่ย นายต้องการอะไรอีกฮะ ฉันก็ดีกับนายแล้วไง ฉันก็ดีกับนายแล้วไงนะครับ ไม่ใช่ โอ๊ย พูดลิ้นพันไปหมดเลย อะไรของเธอเนี่ยฮะ เธอคิดว่าเป็นอย่างนั้นจริงเหรอ เพราะว่าตอนเนี้ยในความคิดของฉันนะ แม่งโคตรจะตรงข้ามกันเลยว่ะ <laughs> อ้าว แม่งดึงคอเสื้อกันแล้ว ใช่ใช่ นายคิดว่าฉันเป็นคนไม่ดีงั้นเหรอ แล้วนายอยากเห็นหรือเปล่าว่าถ้าฉันเป็นคนไม่ดีอาจจะเป็นยังไงอะฮะ ฉันอาจจะเป็นคนที่ <laughs> ดู ทุกคนดูภาพ ดูภาพสองคนนั้นเดี๋ยวครับ แม่งแบบ <laughs> เหมือนแม่งจะฆ่ากันให้ได้เลย <laughs> ฉันอาจจะเป็นคนที่ไม่ดีมากกว่านี้ก็ได้นะ นายอยากให้ฉันแสดงให้เห็นไหมอะว่าถ้าฉันไม่ดีอาจจะเป็นไงอะ ก็เอาสิ เออ ก็เอาสิ ไม่กลัวเว้ย <laughs> หน้าแอชลีย์แม่งแบบ <laughs> กลายเป็นอีกแบบนึงเลยนะครับ <laughs> อ้าว ในทีวีนะครับ ว้าว แล้วก็ตอนนี้เรามีข่าวที่สำคัญไม่มากก็น้อยเลยนะ ข่าวอะไรครับ เฮ้ย อาจจะเป็นข่าวของพวกเราเปล่า อ้าว จริงด้วยครับ อ่า หนึ่งในสถานกักกันที่เป็นอพาร์ตเมนต์นะครับ มีปัญหาเล็กน้อย อ่า ปัญหาเล็กน้อยครับ น่าจะหมายถึงคนหนีปะ เออ มันก็ไม่ใช่ปัญหาที่ใหญ่มากหรอกนะ ก็ มันบอกว่าไม่ใช่ปัญหาที่ใหญ่มันแต่มันบอกแต่คือไฟมันไหม้ไงไฟมันไหม้ไงท่านผู้ชม <laughs> แล้วทุกคนก็ตายใช่ทุกคนตายมันไม่ใช่ปัญหาใหญ่ตรงไหนวะ <laughs> ว้าวแล้วก็เรามี บริษัทน้ำมาอยู่ที่นี่ด้วยนะ คุณต้องการจะพูดอะไรไหมแล้วมันบริษัทน้ำมันเกี่ยวอะไรด้วยวะ โอ้ใช่ด้วยเออใช่เลย อะไรวะเนี่ยเอ่อ consent to family member อ๋อเหมือนกับว่าแสดงความเสียใจด้วยเหรอครับ เขาบอกว่าอพาร์ตเมนต์นี้นะครับก็ เอ่อ มันก็อยู่มานานแล้วแหละนะก็ไม่แปลกที่มันจะ ควรจะถูกเผาไปซะมัน <laughs> มันก็ไม่ควรจะถูกเผาป่ะคือคนมันตายนะเว้ย เออแต่มันก็น่าเศร้าจริงๆนะที่มีเหตุการณ์อย่างเงี้ยเกิดขึ้นน่ะ แต่ก็เอาเหอะเศร้าไปก็ไม่มีอะไรหรอกถ้าคุณเศร้าน่ะพวกเรามีของมาแนะนำให้แม่งขายของซะละ ถ้าคุณเศร้าแล้วก็คุณลองดื่มโทซี่โซดา อ่าพวกเรามีสามรสชาตินะมันสุดยอดมากเลยมันกลายเป็นขายของสรุปคือมึงมึงมึงจะแสดงความเสียใจหรือว่ามึงจะขายของครับเนี่ย โอ้โอ้ ขออนุญาตนะครับท่านคือพอดีว่าเหมือนว่าไมโครโฟนของคุณจะไม่ทำงานอะ เอาล่ะฉันมั่นใจเลยนะว่า ถ้าหากคุณดื่มนี่ไปแล้วก็นะมันจะเอ่อ เหมือนกับอันนี้เลยครับเหมือนกับอะไรอะบับบี้โพโพโพเอ่อบับบี้ป๊อปป๊อปลี่อะไรสักอย่างนะครับมันเหมือนเป็นชื่อแบรนด์น้ำนะครับผมที่มันขายครับ แล้วก็เขาเป็นสปอนเซอร์ให้เราด้วยอ่า อาจจะเป็นบริษัทคู่กันนะครับ อืมมันจะไม่ทำให้ มีเลือดออกมาจากตัวคุณหรอกนะอ่ายกเว้นบางทางอะไรไม่รู้อะครับบางทางเลือกอะไรไม่รู้อะ ยกเว้นทางเลือกอื่นอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบไปกิน เหมือนก็ไปแซะแบบบริษัทอื่นนะครับว่าเอ้ยบริษัทเราเนี่ยถ้าดื่มนะมันปลอดภัยด้วยนั่นแต่มันมันจะไปทำให้น้ำดื่มมันอันนี้ทำไมวะแล้วไอ้เลือดออกนี่คืออะไรวะเนี่ย เอาล่ะแต่ไงก็ตามนะ ทั้งหมดของวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละ อ่าไว้เจอกันใหม่ ขอให้ เอ้ยรอติดตามข่าวใหม่จากเราได้เลยข่าวดีๆจากเรา เดี๋ยวนะ นั่นมันอพาร์ตเมนต์ที่เราอยู่ไม่ใช่เหรอ อืมก็อาจจะใช่อะนะ เดี๋ยวนะนี่ฉันลืมปิดเตาหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่น่าจะทำให้ได้ขนาดนั้นได้นะเฮ้ยมันไม่ใช่ดิมันจะไม่ได้ขนาดนั้นได้ไงว่าปิดลืมปิดเตาเนี่ย <laughs> คือลืมปิดเตาทีนึงแม่งก็ไหม้ได้หมดเหมือนกันนะฮะแม่งเอ้ย แต่มันมันบอกว่าทุกคนตายนะ โอ้นั่นมันดีเดี๋ยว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  นั่นมันดี <laughs> ฮะแอดดิวมึงก็ไม่ต่างจากกูเลยเว้ยตะกี้ นี่นะพวกเขาต้องคิดว่าพวกเราตายแล้วแน่ๆเลยแล้วก็ทุกอย่าง ที่เราทำไว้มันก็น่าจะหายไปด้วยใช่ไหม ฉันก็คิดว่าเอ้ยแต่ฉัน ฉันก็สงสัยเรื่องนั้นอยู่เหมือนกันนะ เอ้ยจะไปใส่ใจอะไรมากเล่า ทำไงได้อะแล้วก็ตอนเนี้ยพวกเราก็เป็นเหมือนคนไร้บ้านอะแล้วก็ เอ่อเงินก็ไม่ค่อยมีด้วยอะนะ เอาน่าทุกอย่างต้องโอเคแหละ ฉันไปนอนก่อนแล้วนะ ฝันดี โอเค โอเค แต่ฉันขอ เอ่อ นั่งดูข่าวอีกสักพักหนึ่งแล้วกันนะ เผื่อว่ามันจะมีข้อมูลมากกว่าเนี้ย เกี่ยวกับไอ้ที่มันเป็นข่าวไฟไหม้อะครับ ว่ามันอะไรมีหลักฐานอะไรทิ้งไว้หรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็จะเอาเก็บข้อมูลนะครับ โอเค แล้วแต่นายก็แล้วกัน อ่า แล้วเราก็ไปนอนใช่ไหม โอเค อ่ะ นอนครับ นอน โอเค แล้วก็หลับไปเลยครับ โว้ว เดี๋ยวนะ มี เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เดี๋ยว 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 ไอ้พวกลัทธิเหรอ มีบางคนเข้ามาในห้องนะครับ อะไรอ่ะ ไอ้ปีศาจที่มัน ที่เราเคยนี่เหรอ มัน มันอะไรเนี่ย มันส่ง มันส่งลูกน้องมาฆ่าเราเหรอ เฮ้ย เฮ้ย มันทำอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย มันปาดคอนี่ เฮ้ย เฮ้ย เชี่ย อ้าว อ๋อ เป็นแค่ฝันนะครับ โอ้โห อ้าว ยังไงเนี่ย โอ้ แอนดิวยังอยู่ โอเคครับ เฮ้ย แอนดิว มึงตื่นแล้ว เฮ้ย ตื่นแล้ว พวกเราต้องไปแล้วนะ ฮะ อะไรเนี่ย ตื่นได้แล้ว เมื่อกี้ฉัน เอ่อ ฉันเห็นนิมิตอะ พวกเรากำลังจะถูกฆ่า พวกเราต้องไปได้แล้ว โอเค ไปไปไป รีบออกเลย รีบออกเลย รีบไปเลย รีบไปเลย รีบไป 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 แล้วเราต้องไปไหนอะ มีทางไปซ้ายขวา เราไป ไปขวาก่อนไหม ไปทางขวานะครับ โอเค เป็นทางไปสวนสาธารณะนะครับ แต่ แต่ไปไม่ได้ งั้นก็ไปทางซ้าย <laughs> ไปไม่ได้ก็ไปทางซ้ายเลยครับ อ่า เอามันเดินเองนะครับ เอ่อ เราอยู่ตรงนี้ก่อนไหม เผื่อไอเราจะได้เห็นว่าไอฆาตกรอ่ะมันมา มันจะมาโชว์ มันจะแสดงตัวอะครับ เผื่อมันเดินผ่านมาอย่างเงี้ย แล้วเราก็ จะได้รู้ด้วยว่า เอ้ย แล้วฉัน ฉันจะได้รู้ด้วยว่าฉันไปทำอะไรให้นะ ถึงทำไมถึงต้องมาฆ่าฉันตอนที่ฉันหลับด้วย มันอาจจะเสี่ยงนิดหน่อยนะ ที่เรามาอยู่ตรงเนี้ย เธอก็ไม่รู้ใช่ไหมว่ามันมาจากไหนอ่ะ ก็ไม่รู้ด้วยว่ามันไอคนนั้นนะครับ มันจะมาเมื่อไหร่อะไรเงี้ย มันจะโชว์ตัวเมื่อไหร่ พวกมันต้องมาแน่ เอ้ย พวกเขาจะมาแน่นอน ฉันมั่นใจนะ อ่า แล้วคุณก็ยืนรอครับ แล้วก็รอ อ้าว มีบุหรี่แล้ว แล้วก็รอ <laughs> แอนดิวก็จุดไฟนะครับ บุหรี่ม้วนที่สี่แล้ว อีกแล้วเหรอเนี่ยฮะ มันเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์ชัดๆเลยอ่ะ เอ้า ก็ ก็ฉันหนาวนี่หว่า แล้วฉันก็เบื่อด้วยอ่ะ ที่นายหนาวเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าไอ้บุหรี่ของนายอะไร มันไปรบกวนไอ้เลือด เลือด ไอ้ เขาเรียกว่าอะไรวะ ระบบไหลเวียนเลือดนะครับ น่าจะประมาณนี้เนาะ ครับคุณแม่ <laughs> นี่ก็จริงนะ ผมรู้สึกว่าไอ้แอชลีย์นี่แม่งเหมือนกลายเป็นแม่แอนดิวไปแล้วเนี่ย แม่งบ่นทุกอย่างเลย <laughs> เฮ้ย พูดไปได้นะ เฮ้ยทำไงได้เนี่ยฉันรู้สึกว่าฉันไม่ได้คุยกับอ่าฉันไม่ได้ไปหาผู้หญิงเลยเนี่ยช่วงเนี้ย ว้าวอะไรกันเนี่ย มันมาอีกแล้วหน้าอำมหิตอีกแล้วครับ นี่ฉันบอกให้พอได้แล้วไงเออ โอ้ยหุบปากนะอะไรของเธอเนี่ยแล้วไหนบอกว่าพวกเราซ่อนอยู่ไงแล้วจะโกนแหกปากทำบ้าอะไรวะ อะอ้าวมันมันตกใจอะไรวะ อะไร มันเห็นอะไรวะ พวกมึงเห็นอะไรกันกูมองโอ้ โอเคครับมันมาแล้วมันมาเออเฮ้ยมันมันมองมา อะไรของมันเนี่ย มันคิดว่าไม่ใช่เราใช่ไหม อ้าวเดินหนีไปแล้วครับ ไปไหนวะน่ะเอ้าเดินเข้าไปหลังร้านนี่เฉย โชคดีสำหรับคุณไปนะเหมือนกับว่า อ๋อเหมือนกับว่ามันไม่ได้สนใจเราอะครับ มันก็ไปเฉยๆเออเดี๋ยวนะ มันใช่ไอคนที่เรากินไปหรือเปล่าเนี่ยเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเธออย่าพูดดังสิวะแล้วมันจะพูดดังทำไมเนี่ยเดี๋ยวคนก็ได้ยินหมด โอ้โอ้โทษทีโทษทีแต่ฉันจำไม่ฉันจำได้ว่าพวกเราตัดมันแล้วก็เอ้ยตัด ตัดชิ้นส่วนของไอ้เจ้าหมอนั่นแล้วก็ อ่าเอาไปใส่ไว้ในตู้เย็นแล้วไม่ใช่เหรอ เฮ้ยแอชลี่เอาดีๆสิวะจะพูดดังทำไมเนี่ย อ่าฮะขอโทษทีขอโทษที อะไรของเธออีกวะเนี่ย ทำไมอะ <coughs> บางทีไอ้เจ้าหมอนั่นอะอาจจะมีปาร์ตี้ ยาหรือปาร์ตี้เอ่อนั่นแหละนะฮะ ปาร์ตี้แบบ ผมจะพูดศัพท์นี้ไม่ได้บอกว่า อ่า เอาว่าปาร์ตี้ยาแล้วกันนะปาร์ตี้ยาแล้วก็ปาร์ตี้ยากับปีศาจไงล่ะเออพวกยาบ้าอะไรพวกเนี้ย ทำไมนายไม่ทำไมนายไม่คิดแบบฉันล่ะ อืมบางทีเราควรตามเข้าไปหรือเปล่าอะ ก็น่าสนใจนะแต่ ที่ฉันเห็นในนิมิตอะมัน ไม่แน่ใจอะ มันอาจจะไม่ใช่ทั้งสองอย่างก็ได้นะ คุณก็ไม่อยากจะยืนอยู่ ไม่อยากจะยืนอยู่ตรงเนี้ยครับตรงกลางอ่าไม่อยากจะยืนตรงเนี้ยกลางคืนคนเดียวอะครับ ก็เลยตัดสินใจว่าจะไปดูเกี่ยวกับไอ้ไอ้ลัทธินั่นน่ะนะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นโอเคก็ได้นายไปก็แล้วกันนะแต่กลับมาเร็วๆด้วย อ่าฮะสลับบทบาทครับตอนนี้คุณเป็นแอนดิวแล้วอ่าได้เลยครับ ไปตามไปเลยเรามาเป็นนักสืบนะครับแล้วเรามีปืนไหมเนี่ย เอ่อไม่มีฮะมีแต่อะไรเนี่ยมีแบบมีดเหรอ มีดกับ อ่าไฟแช็ก อ๋อก็ได้มีดก็ป้องกันตัวได้ครับ เอ่อไปให้มันเข้าไปตรงนี้โอ้โว้โว้ มันเห็นเราไหมน่ะเอ้ยเดี๋ยวก่อนเปิดประตูก่อนได้โปรดอ้าว วิ่งวิ่งสิวิ่งสิไอ ไอขี้แพ้วิ่งสิเอ้ยไม่ใช่ไอขี้แพ้ไอกากวิ่งสิ เอ่อลิฟต์ก็ ลงไปนะครับ โดยที่ทิ้งไอ้คนนี้ไว้ <laughs> ฮ่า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  โอ้ยไอ้พวกบ้าเอ้ย อ้าว อ่าแล้วก็ต้องกดใหม่ <laughs> เอ่อแล้วมันมีอะไรให้เราสำรวจได้บ้างเนี่ยเอ้ยตรงนี้สำรวจได้ครับ อันนี้เป็น ขยะนะครับ ไม่มีอะไร นี่ก็ขยะ มีของอะไรให้เก็บได้ไหมเนี่ย นี้ staff only นะครับ มันล็อก มีอะไรอีกไหมเนี่ยตรงนี้ recycle อ่า recycling point นะครับ เหมือนเป็นจุดที่เอาไว้แบบสูบบุหรี่ เอ้ยเมื่อกี้อะไรอะผมกดเร็วไปอ้าวเมื่อกี้อะไรวะ กดไม่ทันอะตรงเนี้ย อันนี้เป็น passcode นะครับ อ่าสามตัว อ๋อ ข้างบนนั้นเลขหกหกหก โหเลขแบบ เลขที่ไม่ดีเลยนะครับเนี่ยเลขนี้ โอเค ลิฟต์กำลังมาแล้ว โอเค ฉันไม่รู้หรอกนะว่าฉัน คิดยังไงถึงมาทำแบบเนี้ย อ่า เข้าไปครับ มันจะเห็นเราไหมเนี่ย เฮ้ย ชิบหายแล้วไง เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ นายเป็นใคร แล้วนายเข้ามาที่นี่ได้ไง ว้าวว้าวขอโทษทีเอ่อ เดี๋ยวนะ ฉันไม่มั่นใจว่าที่นี่ที่ไหนอะ นี่มันเป็นเอ่อสถานที่แบบที่พวกนายไม่ควรจะอยู่ นายควรจะแบบ เรียกว่าไงดีวะ คือ ไม่ควรมาตรงนี้อะครับ ตรงนี้มันเป็นแบบสถานที่ส่วนตัวอะไรเงี้ย อ่าขอโทษทีนะฉันต้องไปแล้วกับ เอ้ยฉัน ฉันคงจะมาผิดอะกับ นี่ไม่ใช่ปาร์ตี้เซ็กแล้วก็ demon party เหรอ <laughs> มีเอ่อ นั่นแหละนะฮะเอ่อเมื่อกี้พูดไปแล้วก็คือปาร์ตี้เรื่องเซ็กอะครับ แล้วก็ demon น่ะ น่าจะไม่เป็นไรเนาะ เอ่อขอโทษทีนะฉันต้องอ่าฉันคงจะมาผิดน่ะตอบนี้ไปไม่น่าจะโดนด่านะครับ โอ้ขอโทษทีขอโทษทีงั้นเดี๋ยวฉันไปที่อื่นแล้วกันนะ เอ่อถ้านายจะไปที่เอ่อพนักงานเอ่อห้องพนักงานแล้วก็นะข้างบน แต่ฉันมั่นใจว่าตอนนี้น่าจะปิดไปแล้วอะนะโอเคขอบใจ แล้วพวกนายทำอะไรเนี่ย มันเป็นงานของพวกเราเว้ย นายไม่ควรจะรู้ไปไกลชิวๆโอเคโอเคขอบใจเอ่อไม่ใช่ขอบใจ <laughs> ขอโทษที่กวนพวกนายแล้วกันนะ ท่านสุภาพบุรุษอ่าไปครับออกไป เฮ้ยไอ้บ้านี่มันทำอะไรของมันเนี่ย <laughs> โดนด่าเลยนะครับโอ้ยโชคดีนะมันไม่ฆ่าเรา แสดงว่ามันยังแบบเอ้ยมันมันไม่แน่ไอ้พวกนี้มันความเชื่อมันไม่แน่ใจอะครับไม่รู้ว่ามันจะทำอะไรหรือเปล่าแต่ดีแล้วที่มันไม่ฆ่าเราอะ เออ ฉันว่านะมันก็เหมือนกับไอ้เพื่อนบ้านของเราเอ้ยมันเหมือน ฉันคิดว่าเพื่อนบ้านที่อยู่ตอนที่นั่นนะครับที่ศูนย์กักกันน่ะก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งในกลุ่มของไอ้พวกนี้แน่นอนเลย แต่ว่าที่พักไอหอไออ่าเรียกว่าอะไรวะสถานกักกันนั่นนะครับมันอยู่ไกลมากแสดงว่าไอเนี่ยอาจจะมี มีแบบมีกลุ่มหลายหลายที่หรือเปล่าอย่างเงี้ย ไอพวกนี้ก็สามารถ เอ่อเรียกว่าไงดีเรียกปีศาจออกมาได้งั้นเหรอ เหมือนกับที่ไอ้เพื่อนบ้านคนนั้นมันทำอะแต่ว่า คุณตัดสินใจที่จะเข้าไปนะครับ แต่ว่าจะ <coughs> จะเข้าไปยังไง ไอ้นี้เข้าไปไม่ได้เข้าไปโดนไล่ออกโดนไล่ออกมานะครับ แล้วเราจะไปไหนอะ ไอ้ตรงนี้ก็ล็อกเลยครับเข้าไปไม่ได้ไอ้นี้เข้าไปก็โดนด่า มีแบงค์แล้วก็ หก เอฟ ยู อันไอ้นี้มันบอกว่าปิดไปแล้วก็เลยไปไหนอะ ถ้าเข้าไปก็โดนเตะออกมา แล้วมีของอะไรให้เก็บไหมเรามีแบบ โอ้เราต้องเข้าตรงนี้แหละเนี่ยไอ้เนี่ยเนี่ยห้องพนักงานตรงเนี้ย ที่ว่ามันล็อกอยู่อะ เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวห้องพนักงานมันอยู่ ไอ้ห้องนี้ปะเออห้องนี้แหละผมว่าถ้าจำไม่ผิดห้องนี้แหละ แล้วเราจะหากุญแจจากไหนมันมันต้องมีสักที่หนึ่งแหละกุญแจครับ โอ้ยฉันควรทำไงดีเนี่ย คุณตัดสินใจว่าอ่า ถ้ายังหาทางเข้าไปไม่ได้นะครับหรือทำอะไรไม่ได้เนี่ยก็จะสูบบุหรี่แล้วก็ ทำเป็นไม่ไม่รู้ไม่เห็นนะครับทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ละเบื่อละนะฮะ แล้วก็จุดไฟนะครับอะจุดบุหรี่ละ อ้าว กุญแจที่อยู่อะไรวะ ส่วนไหนสักจุดหนึ่งเนี่ยฮะของบุหรี่ก็ตกมาเอ้า เอ้านี่ไงคุณได้กุญแจพนักงาน งั้นก็ไขเลยครับ ว้าว ที่ไหนวะเนี่ย แล้วนั่นคืออะไรอะครับมันเหมือนเป็น เป็นจานแล้วก็ใส่อะไรไม่อยู่ มันคือห้องอะไรเนี่ย ไหนลองดูตรงนี้สิ อ๋อเป็นเค้กนะครับที่วางอยู่บนจานกระดาษนะครับ อืมอันนี้เหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นรถรถที่ อ่ารถที่ พนักงานโรงแรมอะครับเขาจะ เขาจะเอามาเสิร์ฟอะตอนเช้าอะครับที่แบบมีอาหารอยู่อะ พวกเมนูอาหารอะไรเงี้ยอยู่ข้างในแล้วก็เรียกว่ารถเข็นได้ไหมรถเข็นก็น่าจะได้เนาะ เดี๋ยวนะเค้กนี่มันอะไรเนี่ย มันก็เอ่อนี่มันก็ดึกมากแล้วนะเนี่ย สำหรับแบบอ่า work meet เอ่อ work meeting อะครับสำหรับแบบเรียกมาคุยงานเนี่ยมันเตรียมไว้ทำไมอะไรเงี้ยครับอ้าว เอาชิบหายแล้วลิฟต์กำลังมาออกดิครับช็อตนี้วิ่งออกเลยวิ่งออกอ้าว ไม่ออกเหรอ โอ้ย ต้อง ต้องไปมาสองรอบใช่ไหมเนี่ยไม่ทำอะไรอะ อ๋อ เอาไอ้เค้กลงไปด้านล่างนะครับ โอเคลงไปด้านล่าง โอเค มันไปแล้วตอนนี้เราเราเราทำอะไรได้บ้างเนี่ย เราดักเราดักอันนี้มันได้ไหมเอาเรามีมีดอยู่นี่เราเราดักฆ่ามันได้ปะเดี๋ยวมันน่าจะกลับมาเร็วๆนี้นะครับ เราเอาอะไรไปได้มั่งอ่ะเฮ้ยตรงนี้มันกดได้ตะกี้มีโน้ตอยู่ในนี้นะครับ หยุดกินอ่าหยุดกินอาหารของฉัน ไอ้พวกบ้าเอ้ยนะครับหยุดกินอาหารเที่ยงของฉัน มันน่าจะแย่งอาหารกันนะครับเนี่ยไอ้พวกนี้ อันนี้ก็มีโน้ตเขียนไว้เหมือนกันนะครับ เอ่อ ใครที่กินอาหารของฉันนะ ฉันจะเอาหัวมันไปอยู่ <laughs> ฉันจะเอาหัวแกไปอยู่บนจาน แล้วก็อะไรไม่รู้แหละนะฮะอะไรของมันไม่รู้ครับ พวกนี้แม่งเหมือนพวกลัทธิอะครับทำไงได้ เอ่อ อ้าว อะไรอะ เราเอาอะไรอะ paper cup เหรอ เอาจานกระดาษออกเหรอครับอ้าวแล้วเราเอาออกแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะเราเอาอะไรออกนะตะกี้ไอจานกระดาษเหรออ้าวแล้วเราเอาออกแล้วมัน มันเป็นไงอะ คุณต้อง อ๋อ จะเอาตัวเองนะครับ เข้าไปอยู่ในนี้ แต่ว่าจะโดนเห็นได้ อ๋อ นี่ไง นี่ไง เอาม่านมาครับ อ่า นี่แล้วเราก็มาคุมตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูไอ้ก่อนหน้านี้ครับ paper cup อะมัน มัน มันใช่จานกระดาษหรือเปล่า แต่ถ้าเอาจานกระดาษออกมันจะนี่เหรอ แป๊บหนึ่งนะ ผมว่าผมน่าจะแปลผิดนะครับตรงนี้ paper cup มันลูกกระดาษเหรอ มันคือเหมือนกับว่าสักส่วนหนึ่งเนี่ยนะฮะอ๋อแก้วกระดาษเออแก้วกระดาษแก้วกระดาษ แต่เรา มันหมายถึงส่วนไหนวะ แก้วกระดาษไอคือเราจะซ่อนตรงไหน เราจะซ่อนในนี้ใช่ไหมอ๋อ มันอาจจะเป็นสองชั้นปะไอชั้นบนนี่เป็นเค้กอะแล้วก็ชั้นล่างเป็นแก้วกระดาษแล้วเราก็เลยเอา เอาผ้าม่านเนี่ยมาคลุมใช่ไหมเดี๋ยวมันกดได้เลย อ่านี่ไงเข้าไปด้านในแล้วครับ นี่ไง เราเข้าไปด้านในจริงด้วยแสดงว่าด้านใต้นี่เป็นแก้วกระดาษนะครับ อันนี้ก็หืมเฮ้ยอย่าสงสัยดิอย่าสงสัยนะเว้ย เอาแล้วมันก็ <laughs> แล้วมันก็ยัดเค้กยัดเค้กเข้าไปในปากของมันนะครับ <laughs> อะไรของมันวะแอบกินเหรอโอ้ท่านเจ้าแห่งศาสตร์มืดนี่มันดีมากเลยแม่งแอบกินของ <laughs> แม่งแอบกินของคนอื่น <laughs> โอเค เข้าไปในลิฟต์แล้วนะครับหายจะโดนมันจับได้ไหมเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะทำไมชิบหายละมันสงสัยนะครับว่าทำไมทำไมไอ้รถเข็นคันนี้มันหนักจังวะโอ้ปะเป็นไปได้เอ้ยมันเปิดเจอเหรอเอาไงดีวะแอนดิวอ้าว <laughs> มันไม่ได้เจอเราครับ มัน มันบอกว่า <laughs> มันบอกว่าเหมือนกับว่าบาปมันเยอะมากจนแบบน้ำหนักมันเยอะอะครับ <laughs> ไม่ แม่งบ้าไปแล้ว โอเคดีแล้วมันไม่เจอเรานะครับ โอเค โอเค ใจเย็น ไม่มีใครรู้ จะมีแค่ฉันกับปีศาจเท่านั้น แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมัวแต่อันนี้ผมลืมดูไอ้พวกนั้นมันทำบ้าอะไรกันอยู่วะน่ะ มันโหเดี๋ยว ปาร์ตี้ ปาร์ตี้ปีศาจเหรอ นู่นเห็นไหม พื้นแม่งมีไอ้นั่น ไอ้สัญลักษณ์นั่นน่ะ แล้วก็ไอ้คนข้างบนนั้นมันมีดวงตาสามดวง โห แม่งลัทธิอะไรวะเนี่ย ไอ้คนนี้ผมว่าน่าจะเป็นหัวหน้านะ ไอ้คนฝั่งขวา โอ้โห น่าสนใจแฮะ โอเค ทำให้ทุกอย่างเป็นปกติ เออเดี๋ยวนะนี่ฉันพลาดอะไรไปหรือเปล่าเนี่ยอันนั้นก็ นะครับอ๋อแอนดิวออกมาแล้วเหรอ ฉันมองไม่เห็นอะไรเลยตรงนี้อ่าออกมาแล้วครับ เออแล้วเราจะทำอะไรดีเนี่ยทำอะไรได้มั่งอะถ้าเดินออกไปเลยได้ไหมเอ้ย เห็นเหรอ ไอ้นี่ไง leader จริงด้วยครับ เอาล่ะ ทุกคนตอนนี้พิธีกรรมก็ถูกจัดเรียบร้อยแล้วนะ ไอ้นี่ก็บอกนะครับว่า ตอนนี้ฉันรู้นะว่าทุกคนน่ะ ตื่นเต้นกับกาแฟ อ่า กาแฟฟรี กับไอ้กาแฟฟรีอะครับ เหมือนกับว่าจะแจกกาแฟไอ้กาแฟ กาแฟกันนะครับ แต่อย่างแรกเลยนะ มีสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อนเลย เป็นอย่างแรกเลยนะ เอ่อ all together now เอ่ออ่า ตอนนี้ทุกคนพร้อมหมดแล้วใช่ไหมอ่า ให้แสดงตัวเองนะครับ ให้กับท่านลอร์ดเหรอ ลอร์ดที่อันโนเหรอ แสดงตัวซะ ลอร์ดอันโนคือใครวะ หมายถึงอะไรอะว้าวนี่มันสนุกมากเลย หมายถึงอะไรวะ ลอร์ดอันโนอะเอ่อ แสดงตัวให้พวกเราก่อนสิ ไอคนที่ไม่รู้จัก เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าผมรู้แล้ว มันหมายถึงเราใช่ไหม มันเห็นเราใช่ไหม ไอ้พวกลัทธิเนี่ยครับ ก็ยังคงเรียกหาไอ้ลอร์ดที่มัน ท่านลอร์ดที่ไม่มีใครรู้จักอะครับ ที่ที่แบบ อ่า ไม่มีคนรู้จักอะ มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ มาสักช่วงเวลาหนึ่งช่วงเวลาหนึ่ง แต่มันก็ชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆนะว่า มันก็เริ่มจะชัดเจนแล้วแหละว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ว้าว นี่มันก็อาจจะ ดูจะเป็นชั่วโมงนะเนี่ย อ่า มันคงคงจะพูดพากย์อย่างนี้เป็นชั่วโมงเลยครับ ว่าแต่แอชลี่ของฉันเนี่ยก็เรียกบางสิ่งออกมาได้นะ ตอนที่เธอลองครั้งแรกอะ อืม แต่มันอาจจะ มันอาจจะไม่ดีก็เหอะนะ <laughs> มันอาจจะไม่ใช่เรื่องดีก็เหอะ แล้วนะมันก็หงุดหงิดนะครับ เฮ้ย ฉันรู้สึกว่านะท่านหลอดที่ไม่มีใครรู้จักเนี่ย อ่า เดี๋ยวนะคำว่าที่ไม่มีใครรู้จักมันดูแปลกๆว่ะผมว่าใช้ เอ่อหลอดที่ไม่มีชื่อหรือว่าอะไรดีวะผมจะเรียกว่าอะไรดี Lord Unknown เนี่ยที่แบบไม่มีคนรู้จักเนี่ย ไอ คนที่มีพวกผู้ไม่มีตัวตนแล้วกันนะฮะอ่าผู้ไม่มีตัวตนเนี่ยจะอยู่กับเราในวันนี้แค่จิตวิญญาณเท่านั้นนะนะ โอ้อะ <coughs> ฉันฉันอ่า ฉันเอารถเข็นลงมาแล้วนะชิบหายแล้วมึงอย่าเดินมานะมึงอย่าเดินมานะ แต่แต่ว่ามีบางคนน่ะขโมยเค้กไปฉันไม่รู้ว่าใคร เฮ้ยชิบหายแล้วใครขโมยไปอะมึงไม่ใช่เหรอมึงเป็นคนทำไม่ใช่เหรอ เฮ้ยเดี๋ยวนะงั้นเราขอกินด้วยได้เปล่าเออขอหน่อยได้เปล่า เฮ้ย โอเคได้เลยเต็มที่เฮ้ยเฮ้ยอย่าเดินมาอย่าเดินมาเฮ้ย ว้าวเดี๋ยวนะนี่มาเออ นายเป็นใครวะเนี่ย โอ้โอ้ขอโทษทีนะเอ่อพอดีว่า อ่า ฉัน ฉันแค่มาแบบ อืมเรียกว่าไงดีวะเผลอทำทำกาแฟหกใส่นะฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ไอ้โง่เอ้ย <laughs> เอ้า แล้วไม่สนใจเลยเลยเหรอ ตอนนี้คุณได้คำตอบแล้วคุณก็คงจะไปหาแอชชี่ได้แล้วนะ เฮ้ยอะไรพวกนี้มันไม่สนใจเลยเลยเหรอ เฮ้ยเอาจริงดิ มันยุ่งกับการกินเค้กอยู่ ว้าวใครเนี่ย เอ่อ milk of milk for อ่า coffee cream อะไรสักอย่างนะครับของกินของพวกมันนะครับ อืมฮึ เอ่อนี่พูดอะไรหน่อยสิก็อะอืม say nothing ไป ไม่มีอะไรครับ เอ่อมันก็คงจะดีนะถ้ากินสักสองชิ้นน่ะว่ามาอืมแต่จะเอาเท่าไหร่ดีอะไม่รู้สิแล้วแต่เองอะ และข้างบนนี่ทำอะไรครับเต้นอยู่คนเดียว โอ้นี่มันสุดยอดมากเลย เยี่ยมไปเลยอ้าวแม่งเต้นยาวละ <laughs> แม่งเต้นยาวเลย <laughs> แต่ก็เอาเป็นว่าสำหรับอ่า The Coffin of Andy and Leyley ใน part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไว้มาต่อกัน part หน้านะครับ มาติดตามกันว่าอ่าสองพี่น้องปีศาจคนนี้เขาจะทำไงอะไรไม่ใช่ทำยังไง <laughs> ทำอะไรกันต่อนะครับผม โอเคสำหรับ part นี้ไว้เท่านี้ครับผม บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ